วันนี้ผมก็มีลูกค้านะครับจากจังหวัดอุดรนะครับมาอุดหนุนสินค้าทางร้านเรานะครับ วันนี้ก็จัดในชุดสี่คูณสี่นะครับเอาได้เป็นตู้อ่าเทอร์โบแปรผันเลยครับผม Infinity นะครับผมตัวนี้ใส่ดอก พี อาร์ นะครับแม่เหล็กสามสิบจำนวนสี่ใบนะครับโครงหล่อนะครับผมไว้สี่อ่าแล้วก็เสียงกลางครับเป็นตัวฮิปโปนะครับผมเป็นตัว แอซิดนะครับสี่หนึ่งสอง Mark ทู นะครับผมตัวนี้ก็สี่ใบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ชุดเครื่องครับมิกเซอร์เป็นของ Zebra ซี เอ็กซ์ หกสิบ นะครับผมใน rack ก็จะมีไมค์นะครับไมโครโฟนไมค์ลอยเป็นตอง เก้า อี อี คิว Analog นะครับผม วี คิว สองสามหนึ่ง แล้วก็ cross Analog แล้วก็ ซี สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล Power นะครับคุมพลังเป็นทาดานะครับทั้งระบบเลยวันนี้นะครับ Pro สี่จุดห้า นะครับแล้วก็ Pro แปด Pro สี่จุดห้า ก็แปดโอห์มสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็แปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับผมตัวนี้ก็ขับ low channel ละสองใบอันนี้ขับกลาง channel ละสองใบนะครับพร้อม rack ครับ แปด ยู ลึกยี่สิบสี่ นิ้ว จี ที เอ พร้อมสายสัญญาณ เอ พี เอช นะครับอ่าสีม่วงๆนะครับตัวนี้ก็ให้ลูกค้าไปพร้อมเลยพร้อมสายสัญญาณพร้อมสายลำโพง ชุดนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนจิตสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าตอนนี้มีเพจปลอมนะครับเยอะนะครับก็ฝากลูกค้านะครับช่วยเช็คให้ดีนะครับก่อนโอนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้โอเพจปลอมเยอะนะครับก็โดนไปหลายรายอยู่นะครับก็เช็คให้ดีชื่อบัญชีต้องเป็นบริษัทฮิปโปออดิโอเท่านั้นนะครับไม่มีชื่อบุคคลภายนอกนะครับผมขอเตือนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดนึงนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับผมโอเคครับก็ถ้าหากท่านไหนที่สนจิตสนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับที่บริษัทฮิปโปออดิโออะไรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมยังฟองลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ